สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะครับ สำหรับลาวสตาร์วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูนะครับวันที่ 15 นะ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะออกทุกๆวันนะครับเวลา บ่าย 3:35 ถึง 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดนะครับกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะสิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาขอให้มันแพ้ภัยของมันเองนะครับขออย่าให้นั้นสำหรับคนที่คิดดีทำดีนะ อยู่ในศีลธรรมอันดีงามว่างั้นเถอะนะประมาณนี้นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคุ้มครองนะครับขอให้ชนะมารว่างั้นเถอะพูดง่ายๆนะครับ คาถาชนะมารมีอะไรบ้างใครรู้ไหม ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยะมังคลังนะครับท่อง3รอบ9รอบ9รอบนะครับ9รอบ3รอบ9รอบ ก่อนจะท่องก็ต้อง ตั้งนะโม3จบก่อนนะ ตั้งนะโม3จบแล้วก็ค่อยท่องปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังเกตุกังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะเหตุเมชยะมังคลังครับคาถาชนะมานี้ก็คือหมายความว่า ใครที่คิดไม่ดีกับเราหรือสิ่งต่างๆที่ ไม่ดีกับเราที่ปองร้ายกับเราเงี้ยเราก็สวดคาถานี้ให้เขาซะแล้วเขาก็จะใจละลายเขาก็จะ ไม่ใช่มีอันเป็นไปนะก็คือจะ ประมาณนี้แหละชนะมารนะพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับ พูดนานแล้ว คิดว่าอันนี้คงมีประโยชน์บ้างอะไรเนาะ ประมาณนี้นะครับ จดเอานะครับจดเอานะ ชื่อ1 2 3นะครับ 1 1อะไร1661 1771 1881 1991 1001นะครับส่วน2ก็6226 7227 8228 9229 0220นะครับ วิ่งลูด วิ่ง ลูด1กับ2นะครับ1กับ2นะ ใครชอบ3ก็จัดไปนะครับอย่าเขวนะครับใครเขวก็ให้พักให้นิ่งก่อนนะครับประมาณนี้นะบางท่านก็บอกว่าอาจารย์ให้2ตัวได้ไหมมันทำให้เขวว่างั้น ก็มองดูเป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกนะเป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับเนี่ยเด่นที่สุดก็ขอเลือกเป็น1กับ2ก็แล้วกันนะ1กับ2นะครับส่วน3นี่เป็นทางเลือกนะครับ เผื่อมีคนชอบ3นะครับ ฟันธงที่1แล้วกันนะครับ1นะครับฟันธงที่1นะครับ ฟันธงที่1นะครับอยากเวนะ ประมาณนี้ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับลาวสตาร์นะครับออกทุกวันทุกวันนะครับ 3:45 ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับสวัสดีครับ